สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้กลับมา รับอากาศยามเช้ากันครับพาเพื่อนๆมารับอากาศยามเช้ากันครับตื่นเช้าๆก็มาชมบรรยากาศสวยๆดูท้องฟ้าครับผมดูสวยนะครับ ดูนะครับเรามองให้มันเป็น ความสวยงามมันก็สวยนะครับ โบราณเขาบอกว่าอยู่คนเดียวอย่ามองท้องฟ้านะครับมันจะจินตนาการไปเรื่อยนะครับผม นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆก็สดชื่นแบบนี้แหละครับดูโอ้ สุดยอดนะครับตอนเช้าๆเนี่ย บรรยากาศสดชื่นครับ บรรยากาศยามเช้าก็ประมาณนี้แหละครับ สดชื่นใครตื่นเช้าก็ได้เปรียบครับผม ก็ได้รับ อากาศยามเช้าก็สดชื่นนะครับมันจะ อากาศหน้าฝนครับช่วงนี้หน้าฝนนะ เพื่อนๆก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับขนาดตัวผมยังไม่สบายเลยครับ <coughs> หน้าฝนนี่ลำบาก สำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับ พออากาศชื้นๆหน่อยก็เอาละ มันจะเป็นหวัดนะครับ ดูบรรยากาศยามเช้า โอ้นกจับอยู่บนนู่นนะนกยังตื่นแต่เช้ากว่าเราอีกนะครับผม โอ้นกเก่งกว่าคนอีกคนนกตื่นแต่เช้าดูครับ แต่เช้าก็ ต่างคนต่างออกมาทำมาหากินกันแล้วครับพี่น้องครับโอ้จักรยาน ออกกำลังกายแต่เช้านะครับ พวก นักกีฬาก็ออกกำลังกายแต่เช้า สมาคมจักรยาน เราก็อาบน้ำตื่นเช้าก็อาบน้ำเต็มตัวแล้วครับ เต็มตัวจะออกไปทำงานแล้วทำงานแต่เช้าก็ไม่ร้อนถ้าทำงานสายมันก็ร้อนร้อนร้อน อากาศหน้านี้ยิ่งร้อนเลยร้อนเหมือนอบอ้าวฝนจะตกนะครับ ดูนะครับโอ้นู่นนั่นนั่น ตรงนู้นแหละ ที่ผมอยู่นี่เป็นนอกออกมาจากนอกหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านเขาก็จะ ก็ห่างกันประมาณกิโลนึงครับห่างจากหมู่บ้านประมาณกิโลนึง ครับหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านก็จะมีตลาดก็เรียกตลาดดงน้อยครับผม โอ้ดูนะครับโอ้นั่นฟ้าแรกของวัน ก็จะเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วสวยนะครับบรรยากาศยามเช้าๆนี่ โอ้ยเหมือนชีวิตเรานะครับ ชีวิตเราก็เหมือน กับนาฬิกา เดินไปไม่มีวันหยุดครับหยุดเดินเมื่อไหร่ก็ได้กับหมดลมเมื่อนั้นนะครับเพื่อนๆครับ ดูถ้าวันไหนเรามีความสุขเราก็อยากหยุดเวลาให้มีความสุขตรงนั้นไว้นะครับแต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ชีวิตมันต้องเดินต่อไปนะครับผม ดูนะครับแสงแรกของว่างกำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับผม พระอาทิตย์ยังขึ้นทุกวันคนเราก็ต้องทำงานทุกวันเช่นเดียวกันนะครับบางคนก็งาน สบายบางคนก็งานลำบากนะครับอย่างผมในงานลำบากครับ ลำบากทั้งใจลำบากทั้งกายครับ โอ้โห ชมบรรยากาศสวยๆโอ้ยเนาะทำไม สดชื่นตอนเช้าๆก็เติมพลัง อยู่กับธรรมชาตินะครับผม เนี่ยฝนนะมันมีฝนนะหน้าฝนแต่ยังไม่ฝนไม่ถึงขนาดต้องทำนาได้นะครับ นี่เขาก็ไถดะไว้แล้วนะแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ายังขาดน้ำครับ ถ้าแถวไหนไม่มีน้ำคลองก็จะทำเป็นนาปีไปครับ ทำปีละครั้งถ้าพวกที่เขาติดคลองนะเขาก็ทำนาปีละสามครั้งเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆครับผมดูนะครับโอ้ นู้แต่ก่อนเป็นสวนผักนะครับนั่นแต่ตอนนี้รกละไม่มีเวลาทำอะไรแล้วตอนนี้ พอหน้าฝนก็ มันก็บรรยากาศแบบ รกเร็วหญ้าก็ขึ้นเร็วนะครับ ชมนะครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศดูท้องฟ้าอย่างสวยครับเพื่อนๆมารับชมด้วยกันนะครับผม